สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการไล่มดง่ายๆนะคะ ที่ขึ้นในบ้านห้องครัวหรือว่าโต๊ะอาหารของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ในวันนี้คือหาได้ง่ายๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ที่เราจะนำมาไล่มดในวันนี้นะคะ ก็คือผงซักฟอกนั่นเองค่ะ อันนี้ใช้เป็นของยี่ห้อเปานะคะ ซึ่งมีอยู่แล้วค่ะ เราซื้อมาไว้สำหรับซักผ้าอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองไล่มดกันนะคะ วิธีการนะคะก็คือนำผงซักฟอกนะคะ ไปโรยตามจุดที่มดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขาโต๊ะอาหารหรือว่าจุดต่างๆค่ะ อันนี้คือเราทำการโรยไว้แล้วนะคะ สังเกตว่ามดบางตัวก็จะมีการตายแล้วค่ะ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มดกำลังจะขึ้นนะคะ เราก็นำมาโรยเช่นกันค่ะ โรยรอบๆเลยนะคะ ตามจุดที่มดกำลังจะขึ้นค่ะ หลังจากที่เราโรยไปสักพักแล้วนะคะ จะสังเกตว่ามดนะคะ เนี่ยค่ะ มดเริ่มหายไปแล้วนะคะ มันก็จะทยอยค่อยๆหายไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปดีๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ